คำว่าตัดสินในขอบเขตของพวกมัน ก็คือ ยิ่งลักษณ์จะต้องไม่ผิดทำผิดและไม่ยอมรับผิดไอ้พวกไร้สำนึก รัฐบาลนี้ นอกจากแทรกแซงแล้ว นอกจากตีความเข้าข้างตัวเองแล้ว นอกจากข่มขู่แล้ว ยังเป็นรัฐบาลที่ แถไปแถมามีตรรกะที่ทุเรศหน้าหัวเราะเยาะสิ้นดี พูดจาไม่มีเหตุไม่มีผล อวดศักดา ลุกแก่อำนาจ นี่ถึงขนาดกำกับศาลชนะว่าให้ตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าไม่ถูกใจมีเรื่องแน่นอน นอกจากนั้นแล้ว ในขณะที่หลายๆฝ่าย พยายามจะหาทางออกให้กับประเทศ ออกมาแนะนำซึ่ง คำแนะนำนั้นเราจะถูกใจหรือไม่ถูกใจ แต่ต้องใจกว้างรับฟัง และไม่ควรที่จะออกมา นินทาว่าร้ายประนามหยามเหยียดผู้ให้ความคิดเห็น นี่เด็กเมื่อวานซืน เติบโตมาจากนักพูด ได้ตำแหน่งรองโฆษก ด่าคนที่เขาเรียกตัวเองว่า รัฐบุคคลอายุเจ็ดสิบแปดสิบข้าวปูมันข้าวตามันมันยังด่าว่าเขา สัมมาคารวะไม่มี ความรู้สึกสำนึกที่ดีไม่มี แต่คนอย่างนี้แหละ ที่พรรคเพื่อไทยเลือกให้มาเป็นสสสังกัดในพรรคแล้วเราจะหาความดีจากพรรคนี้ได้อย่างไร และทีข้อเสนอของเขาล่ะ เป็นข้อเสนอที่น่ารังเกียจ แต่เราก็ไม่ได้อยากจะด่าพวกเขาไม่ได้ไล่ให้เขาไปเลี้ยงหลาน ไม่ได้ไปว่าอะไร เพียงแต่เตือนกันว่า ทำไมคิดจะเสนอ ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชวินิจฉัยเฮ้ยไปดึงท่านลงมาอย่างนี้เนี่ยเหิมเกริมไปหน่อยหรือเปล่า ถือเป็นการกระทำ ที่ระคายเบื้องพระยุคลบาทอย่างมาก อย่างนี้ต่างหากล่ะ ที่คนที่พูดควรจะคิดก่อนพูดใช้สมองซะบ้างถ้ายังพอมีสมองอยู่ ถ้ามีสำนึก รัฐบาลนี้ควรจะตระหนักว่า ตัวเองนั้นทำผิดกฎหมาย ทำขัดรัฐธรรมนูญ ไม่ปฏิบัติตามหลักนิติธรรม จึงหมดความชอบธรรมที่จะดำรงอยู่ในอำนาจอีกต่อไป บัดนี้ เราได้เห็นอาการหมาจนตรอก ที่พยายามจะยื้อให้อยู่ในอำนาจให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ทั้งที่ท้ายที่สุดแล้ว อย่างไรชัยชนะก็คงจะไม่มี แต่ไม่รู้จะถ่วงประเทศไปหาพระแสงอะไรไม่ทราบไอ้พวกโง่ทั้งหลาย ประเทศไทย เสียโอกาสมามากแล้ว ถึงเวลาที่ประเทศไทยจะต้องเดินหน้า ซึ่งไม่ได้ยากเลย หนึ่ง ยิ่งลักษณ์และคณะลาออกไปให้หมดเพื่อจะให้เราได้มีโอกาสปฏิรูปประเทศไทยได้ สอง ขณะที่ยังไม่ไป ยิ่งลักษณ์ควรจะใช้สมองอันน้อยนิด สะกิดขี้ข้าอย่าให้ใช้อำนาจในทางที่ผิดๆกลั่นแกล้งรังแกฝ่ายตรงกันข้ามอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ พ่อแม่พี่น้องครับ เราไม่รู้ ว่าศาล จะตัดสินวันใด เราไม่รู้ ว่าศาลจะตัดสินอย่างไร เราไม่รู้ ว่า ปฏิกิริยาของยิ่งลักษณ์และขี้ข้าจะเป็นอย่างไร แต่จากการติดตามมา เรารู้ว่ายิ่งลักษณ์ต้องชี้แจง เรื่องคุณถวิลวันที่สิบเก้า เรารู้ว่าเขาขอเลื่อนเป็นวันที่สอง ถ้าศาลให้ เราไม่รู้ว่าจะวันใดที่จะตัดสินแต่เราคาดการว่าถ้าศาลให้ถึงวันที่สองก็คงไม่เกินวันที่สิบพฤษภาจะต้องเกิดอะไรขึ้นอย่างแน่นอน เราไม่รู้หรอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินอย่างไร แต่เราได้ติดตามคำวินิจฉัย ของศาลปกครองกลาง และศาลปกครองสูงสุด เราได้อ่านเราได้ฟัง เราจึงรู้ว่า ถ้าเป็นไปตามที่สองศาลนั้นเคยตัดสิน ศาลรัฐธรรมนูญก็คงต้องให้ยิ่งลักษณ์ผิดพ้นตำแหน่งแล้วไปกันทั้งยวงอย่างแน่นอน เราไม่รู้วันไหนแต่เราคาดการได้ เราไม่รู้ว่าจะตัดสินอย่างไรแต่เราก็คาดการได้ ส่วนเขาจะรับคำตัดสินหรือไม่เราก็คาดการได้ว่าด้วยสันดานพวกนี้มันไม่รับอย่างแน่นอน ลุงกำนันจึงให้เรานั้นเตรียมพร้อม ในการจะเผด็จศึกรอบสุดท้าย พ่อแม่พี่น้อง ที่มีเวลาว่าง พอสละเวลาได้ จากต่างจังหวัด สามารถมาอยู่ได้สิบวันสิบห้าวัน ทยอยกันมานะคะ อย่ารอจนวันสุดท้าย เพราะถ้ามาพร้อมกันระวังจะโดนขี้ข้ากักบริเวณให้มาไม่ถึงสวนลุมนะจะบอกให้ ค่อยๆทยอยมากันเถอะค่ะ ส่วนคนกรุงเทพ แม้ไม่ได้มาอยู่ประจำ แดดล่มลมตก วันใดที่วันรุ่งขึ้นไม่ต้องตื่นเช้ามากนัก พอจะแบ่งปันเวลามาอยู่หน้าเวทีในนี้ได้ โปรดมาเถอะค่ะไม่งั้นเหล่าบรรดากิ้งค่ายิ่งลักษณ์จะบอกว่าเรานั้นเพลียแล้วท้อแล้วไม่มาแล้ว คำที่กลัวที่สุด คือไอ้ฤทธิ์สีดวงจะบอกว่า บัดนี้ มีคนมาร่วมชุมนุมกับกปสน้อยลง แสดงว่า ประชาชนไม่เห็นด้วยกับแนวทางของปปส ขอขอบคุณประชาชนที่ไม่ให้ความร่วมมือกับกปปส มันจะตีขลุมเอาแบบนี้ท่านรู้ไหมพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้น ต่างจังหวัดใครมาได้ สามวันสี่วันถ้ายังไม่ถึงวันปนวีจะกลับไปแล้วมาใหม่ก็ไม่เป็นไร กรุงเทพถ้าว่างก็มา อย่าให้ เราถูกดูแคลนและตีขลุมจากขี้ข้านางยิ่งลักษณ์ว่าพวกเราไปเป็นแนวร่วมของเขาไม่เป็นแนวร่วมของกปปสอีกต่อไปแล้ว เราชนะแน่นอน มันจะตื้อจะยืดเวลาปปชจะขอเพิ่มพยาน ศาลรัฐธรรมนูญขอเลื่อนเวลาให้การ จะยืดแค่ไหนยังไงก็ตามครับ มันไม่เกินหนึ่งเดือนยังไงชัยชนะเป็นของเราแน่นอนขอบคุณครับ